วันนี้ถ่ายคนเดียว ลองดูจะรอดไหม พบกับการรีวิว Hilux Revo สองจุดสี่ รุ่น MID มันจะเป็นยังไงไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว TOYOTA Yasothorn และทักทายแฟนเพจ TOYOTA Yasothorn และ YouTube Channel TOYOTA Yasothorn Official นะครับผม วันนี้นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมาคลายข้อสงสัยให้กับคุณลูกค้านะครับว่าระหว่าง Revo สองจุดสี่ รุ่น Entry คลิปเดิมนะครับผมที่ทำรีวิวไปก่อนหน้านั้น กับรุ่น Mid จะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับผมจากกระแสคอมเมนต์ที่เราอ่านดูใน YouTube นะครับมีลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับให้ความสนใจว่าให้เราทำรถรุ่นนี้เปรียบเทียบบอกถึงข้อดีข้อเสีย และก็สิ่งที่มันแตกต่างกันมันมีอะไรบ้าง และมันเหมาะกับใครกับราคาค่าตัวที่ต่างกันสำหรับ Revo รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น Smart Cab สองจุดสี่ เกรด Mid นะครับผมที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นตัวที่ขยับสูงขึ้นจากเกรด Entry เกรดที่ผมเคยทำรีวิวมาก่อนหน้านั้นนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมราคาค่าตัวห่างจากตัว Entry ถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว แล้วมันมีอะไรบ้างที่แตกต่างจากตัว Entry บ้างทำให้ตัวค่าตัวรุ่นนี้นี่แพงกว่าถึง แปดหมื่น บาท วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูช้าๆนะครับว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมากับค่าตัวที่เพิ่มขึ้น แปดหมื่น บาทเนี่ยมันคุ้มไหมที่จะเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมสิ่งที่แตกต่างจากตัว Entry เดิมที่ผมได้ทำรีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับมีส่วนที่มันแตกต่างกันอยู่ประมาณ สาม อย่างนะครับผมอย่างแรกนะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของ Revo รุ่น Mid ขึ้นไปนะครับย้ำว่าขึ้นไปนะครับผมจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมโดยในส่วนที่เป็นไฟสูงไฟต่ำจะใช้หลอดเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วมาจะพร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light นะครับส่องสว่างสวยงามในเวลากลางวันนะครับซึ่งดีไซน์โคมไฟรุ่นใหม่นี้แอดมินต้องเรียนตามตรงว่าสวยกว่าตัวเดิมหรือตัวที่ผ่านมานี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมคือเห็นแรกปุ๊บนี่เรียกว่าสะดุดตาเลยทีเดียวนะแล้วก็ตามมาด้วยไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนชนิดจากหลอดที่เป็นหลอดฮาโลเจนและก็เป็นตอนนี้ก็คือจะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แทน ซึ่งได้ดูเผินๆเนี่ยมันจะดูมีขนาดเล็กกว่าเดิมนะครับผมแต่ไม่ได้มีผลกับเรื่องความสว่างนะยังส่องสว่างลงพื้นนี่ทำให้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขับรถสวนมากับเราเวลาเราเปิดไฟตัดหมอกนี่มองเห็นด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในส่วนของกระจังหน้านะครับยังเป็นดีไซน์เหมือนเดียวกับตัวเดียวกับตัว Entry เลยนะครับก็คือวัสดุแบบสีเมทัลลิกนะครับสีแบนสีเทาดำนะครับผมมีขนาดใหญ่ไม่แตกต่างกับตัว Entry เลยนะครับสรุปง่ายๆการเปลี่ยนแปลงด้านหน้ามีเพียงไฟหน้าและก็ไฟตัดหมอกเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับผมดีไซน์ไฟท้ายและตำแหน่งไฟต่างๆนี่เมื่อเทียบกับตัว Entry เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุและก็การใช้ชนิดของไฟนี่เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะมีกล้องที่เป็นกล้องแสดงผลด้านหลังนะครับผมเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะแตกต่างกับตัว Entry เพราะว่าตัว Entry นี้จะไม่มีกล้องมองหลังติดกับตัวรถมาให้นะครับผมแต่หากเดียวกันรุ่น Mid นี่ถูกติดมาในโรงงานนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนะครับตัวรถนี่เมื่อคุณลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องติดที่เป็นกล้องมองหลังจาก after market อีกต่อไปนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อไปแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องแต่งแล้วก็พร้อมใช้ทุกอย่างเลย สำหรับภายในนะครับความเปลี่ยนแปลงนี้เรียกได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับหากดูด้วยสายตาเป็นเผินนะครับผม ด้านเบาะนี้ก็ยังจะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าธรรมดาไม่ได้หุ้มหนังใดๆนะครับผมพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมพร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงมัลติฟังก์ชันหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นออปติตรอนและจอแสดงผล MID ข้อมูลการขับขี่ก็เรียกว่ายกมาใส่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ อ้าวแล้วฟังดูตรงนี้นะครับมันจะแตกต่างจากตัว Entry แค่แค่นี้จริงๆอะเหรอคำตอบก็คือถ้าสมมติเฉพาะภายในนะครับมันจะต่างกันแค่รุ่น Mid นี่หน้าจอ Apple CarPlay เนี่ยมีขนาดเท่ากันแต่ว่าฟังก์ชันใช้งานไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับรุ่น Entry นะครับมันจะเป็นแบบหน้าจอแบบทัชสกรีนก็จริงนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ จิ้มทีเดียวไม่สามารถลากลากได้นะครับเหมือนสมาร์ทโฟนเราทำไม่ได้นะครับในขณะเดียวกันที่เป็นจอของรุ่น Mid ขึ้นไปมันจะเป็นแบบจอ Capacitive นะครับ Capacitive ก็คือเหมือนกับเราใช้ในสมาร์ทโฟนแหละครับผมสามารถจิ้มเพื่อลากนั่นนู่นนี่ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วจอตัวนี้ยังทำงานร่วมกันกับกล้องมองหลังนะครับทันทีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนี่ภาพจากกล้องด้านหลังจะไปโผล่บนจอแสดงผลตรงนี้แทนนะครับผมทำให้เราเนี่ยเวลาถอยจอดมันสามารถถอยจอดได้อย่างปลอดภัยและก็ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยขับรถกระบะเลยการถอยรถเข้าซองการถอยรถเข้าจอดนี่มันทำยากกว่ารถเก๋งค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าตัวรถมันมีความสูงแล้วก็มันมีความยาวกว่ารถเก๋งนะครับผมฉะนั้นแล้วกล้องมองหลังนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อรถในปัจจุบันนี้ครับ สุดท้ายนะครับผมสิ่งที่ทำให้ Revo สองจุดสี่ Mid รุ่นนี้แพงกว่าตัว สองจุดสี่ Entry ถึง แปดหมื่น บาท นอกจากไฟหน้าและไฟตัดหมอกแล้ว ส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดนั่นก็คือระบบความปลอดภัยครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าระบบความปลอดภัยของรถยนต์เนี่ยมันมีหลากหลาย และก็มีส่วนที่จะต้องมีสำหรับรถทุกรุ่น และมีส่วนที่เป็นของรถที่เป็นรถขั้นสูงรถที่แพงขึ้น มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันนี้นะครับรถ Hilux Revo รวมไปถึงรถยนต์ TOYOTA ถ้าเรียกว่าทุกรุ่นเลยกันนะครับผมจะมีระบบความปลอดภัยมาให้เนี่ยที่มันเหมือนกันเลยและมีแน่นอนนั่นก็คือถุงลมเสริมความปลอดภัยสามตำแหน่ง นอกจากนั้นแล้วระบบที่เกี่ยวกับการเบรกไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส หรือระบบเบรกป้องกันล้อล็อกเมื่อมีการเหยียบเบรกกระทันหันทำให้ตัวรถเนี่ยไม่มีการส่ายนะครับและสามารถหักหลบสิ่งกีดขวางได้อย่างมั่นใจ ตัวนี้ก็ถูกติดตั้งมาให้รถยนต์ทุกรุ่นแล้วในปัจจุบันของรถ TOYOTA แต่นะครับก็ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับซึ่งจะมีให้ในส่วนของบางรุ่นเท่านั้นนะครับที่ตอนนี้นะครับถูกยกมาให้กับตัวรุ่น Mid คุณจะได้ระบบความปลอดภัยเหมือนกับตัวขั้นสูงเลย นั่นก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการออกตัวแบบล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี สุดท้ายนะครับระบบ Trailer Sway Control หรือระบบควบคุมส่วนพ่วงท้ายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้รถเนี่ยมีการเหวี่ยงนะครับผมเมื่อมีการเปลี่ยนเลนกระทันหัน และเมื่อมีการมีบรรทุกบรรทุกจากด้านท้ายนะครับ เช่นการบรรทุกแบบลากนะครับผมทำให้เวลาเราขับรถเนี่ยสามารถ control รถเนี่ยให้อยู่ในการควบคุมได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ระบบที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับ Hilux Revo รุ่นที่แล้วจะอยู่ในตัวท็อป สี่ ประตูเท่านั้น ย้ำนะครับ ตัวท็อป สี่ ประตูเท่านั้น รถแคปไม่มีทางได้ระบบความปลอดภัยเหมือนที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เลย แม้จะเป็นตัวท็อปก็ตาม แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบ นั้นทำให้ TOYOTA นำระบบความปลอดภัยพวกนี้มาอยู่ในรุ่นกลางเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแคปกระบะ สี่ ประตูเกรด Mid ขึ้นไปนะครับ จะได้ระบบความปลอดภัยตรงนี้ใส่เข้ามาให้ทุกรุ่นเลย และนี่แหละครับ จึงเป็นเหตุผลทำให้รุ่น Entry และรุ่น Mid มีราคาต่างกันถึง แปดหมื่น บาท แล้วมาดูกันนะครับว่าความเปลี่ยนแปลง แปดหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมา เมื่อเทียบกับรุ่น Entry มันคุ้มค่าแค่ไหน เหมาะกับใครที่จะต้องเป็นเจ้าของรุ่นนี้ แล้วมาสรุปกันนะครับว่ารุ่น สองจุดสี่ Mid และ สองจุดสี่ Entry ที่มีราคาค่าตัวต่างกันถึง แปดหมื่น บาทนี้มันมีอะไรบ้างให้น่าซื้อและเหมาะกับใคร อย่างแรกนะครับผมค่างวดและการออกรถนี่ไม่เท่ากันนะครับผมจริงอยู่ครับว่ารุ่น Entry จะมีราคาถูกกว่าถึง แปดหมื่น บาท แต่รุ่น Mid เมื่อพิจารณาเวลาเงินดาวน์และใช้ค่างวดจะต่างกับรุ่น Entry ไม่ได้มากขนาดนั้น ผมขออนุญาตตัวอย่างเช่นนะครับกรณีถ้าลูกค้าดาวน์ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรุ่น Mid นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับรุ่น Entry นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันห้าสิบ บาท ราคาเงินดาวน์กรณีดาวน์เริ่มต้นจะต่างกันเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับ และเมื่อเทียบกับกรณีที่ใช้ค่างวด เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวด ถ้าเราต้องการงวดที่ต่ำที่สุดนะครับจะมีค่างวดต่างกันเพียงนะครับ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมนี่แหละครับหากคุณต้องการเป็นเจ้าของรุ่น Mid ราคาที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และมีค่างวดเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน บาท สิ่งที่คุณจะได้ขึ้นมาเมื่อคุณเพิ่มเงินในการออกรถมากขึ้นนั่นก็คือ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ได้กล้องแสดงผลมองหลัง และระบบความปลอดภัยขั้นสูงของรถ TOYOTA ที่เคยอยู่ในเกรดท็อป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นสำหรับรุ่น Entry สามารถซื้อเพิ่มขึ้นมาได้เฉพาะไฟตัดหมอก และก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เท่านั้น แต่ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาในรุ่น Mid รุ่น Entry ไม่สามารถซื้อเพิ่มเข้ามาได้นะครับ นั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุผลทำให้รุ่น Entry และรุ่น Mid มีความเหมาะสมและก็แตกต่างสำหรับลูกค้าแต่ละประเภท จริงอยู่ครับ ทุกคนต่างก็ต้องอยากได้รถที่มีระบบความปลอดภัยและออปชันที่ดีที่สุดแอดมินไม่ปฏิเสธครับ และในขณะเดียวกัน มันก็จะมีปัจจัยในส่วนที่เป็นค่างวด และก็เงินที่ใช้ในการออกรถต่างๆ ซึ่งปัจจัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสำหรับลูกค้าที่เลือกรุ่น Entry นั้น ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้รถอย่างแบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไร ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเทคโนโลยี เน้นความคุ้มค่าจริงๆ เฉพาะในส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ ระบบความปลอดภัยที่จะต้องมี ระบบถุงลมเสียงปลอดภัยที่ต้องมีให้ และดีไซน์รถ แล้วก็สมรรถนะภาพรวม และขณะเดียวกันคนที่เอารุ่น Mid ต้องการซื้อแล้วเน้นความคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่จะจ่ายไป โดยที่ไม่ต้องกระโดดไปจับรุ่นตัวแพงที่สุดนั่นก็คือรุ่น High สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาแตกต่างกันเพียงออปชันเล็กๆน้อยๆเบาะหนัง แล้วก็ระบบ Air Auto เท่านั้น ส่วนที่เหลือถือว่ารุ่น Mid นั้นตอบโจทย์การใช้งานนี่ถือว่าเพียงพอแล้ว ไม่ได้แพ้รุ่นท็อปใดๆเลย นั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุผลว่าลูกค้าแต่ละคนอาจจะให้น้ำหนักกับรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหากถามความเห็นของแอดมินแล้วนะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้แอดมินจะเลือกตัวไหน แอดมินจะเลือก สองจุดสี่ Mid ครับผม เหตุผลนั้นก็เป็นไปตามที่แอดมินได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะครับ นั่นก็คือซื้อและคุ้มค่า และระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าเพียบพร้อมแล้วนะครับ แม้จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในการออกรถเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และค่างวดเพิ่มขึ้นประมาณ พัน บาท แต่ก็นั่นแหละครับแลกมาด้วยความอุ่นใจนะครับผม และก็มาถึงบทสรุปของ Hilux Revo รุ่น สองจุดสี่ Mid เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่แหละครับ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป และได้ออปชั่นความปลอดภัยเรียกว่าครบถ้วนไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม และไม่ได้ต้องการออปชั่นแบบสวยหรูเปรียบเหมือนกับตัวท็อปนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์สำหรับรุ่น Mid แอดมินแนะนำนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับเกียร์ธรรมดา แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ นี่เลยครับ Hilux Revo สองจุดสี่ Mid หวังว่าการเปรียบเทียบในคลิปนี้ของแอดมินจะเพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของเครื่องยนต์ในรายละเอียดในเรื่องของเครื่องเสียงและระบบแอร์ต่างๆนั้นอยากให้คุณลูกค้าไปชมในคลิป สองจุดสี่ รุ่น Entry ที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ พอเรียกได้ว่าเหมือนกันทุกอย่าง จะต่างกันเพียงออปชันที่แอดมินได้กล่าวมาในคลิปนี้เท่านั้นเองนะครับผม พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ แอดมินตั้มขอกล่าวสวัสดีครับ